ทีนี้พาไปแล่เทพื้นเทจังหวัดชายแดนใต้กันบ้างค่ะแม่ทัพภาคเทเซนะคะพบปะพัฒนาสัมพันธ์เครือข่ายสื่อมวลชนจังหวัดชายแดนภาคใต้ติดอาวุธแห่งการรับรู้ด้วยความจริงอย่างสร้างสรรค์ค่ะ เทโรงแรม CS ปัตตานีอำเภอเมืองจังหวัดปัตตานีพลโทเกรียงไกรศรีรักแม่ทัพภาคเทเซผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคเซนะคะก็เป็นประธานในกิจกรรมพบปะพัฒนาสัมพันธ์เครือข่ายสื่อมวลชนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ซึ่งศูนย์ประชาสัมพันธ์กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคเซโซนาก็ได้จัดขึ้นเพื่อเทวาจะพบปะกระชับความสัมพันธ์แล้วก็ได้ห้ารือแลกเปลี่ยนความคิดเห็นแล้วก็ข้อเสนอแนะร่วมทางประสานข้อความร่วมมือในการนำเสนอข้อมูลข่าวสารอันที่ว่าจะนำไปสู่การสร้างความเข้าใจทั้งในและก็นอกพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้รวมถึงต่างประเทศเพื่อให้เกิดความเชื่อมั่นในการปฏิบัติงานของภาครัฐขับเคลื่อนการแก้ไขปัญหาไปสู่สันติสุขในพื้นที่ก็มีสื่อมวลชนจากจังหวัดปัตตานีจังหวัดยะลาจังหวัดนราธิวาสแล้วก็จังหวัดสงขลาหน่วยงานภาครัฐทหารตำรวจฝ่ายปกครองภาคประชาสังคมเข้าร่วมกิจกรรมค่ะ
แม่ทัพภาคที่เซก็กล่าวนะคะว่าสื่อถือเป็นองค์กรสำคัญในการเป็นผู้กำหนดทิศทางการดำเนินงานของรัฐที่จะนำไปสู่การแก้ไขปัญหาอย่างแท้จริง ประเด็นต่างๆ ความคิดเห็น ถือว่ามีความสำคัญอย่างยิ่ง เสียงสะท้อนที่ได้รับหลายประเด็นถือเป็นประโยชน์ และก็จะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงแก้ไข ไม่เพียงเฉพาะสร้างการรับรู้ในพื้นที่เท่านั้นนะคะ แต่ว่าสื่อสามารถขยายเครือข่ายไปสู่สังคมภายนอกทั่วประเทศหรือว่าทั่วโลกที่กำลังจับตามอง ว่าสถานการณ์ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้จะเป็นอย่างไร รวมถึงการเผยแผ่กิจกรรมดีๆ แหล่งท่องเที่ยว วัฒนธรรม วิถีชีวิต ความเป็นอยู่รวมกัน ภายใต้ความแตกต่างของเชื้อชาติ ศาสนา และก็วัฒนธรรม สิ่งเหล่านี้เมื่อนำเสนอสู่สาธารณะก็ถือเป็นการขับเคลื่อนการพัฒนาพื้นที่ในบริบทของสถานการณ์ปัจจุบันค่ะ
ซึ่งจุดเด่นของสื่อมวลชนนะคะก็คือการรับฟังความคิดเห็นที่แตกต่างการมองเหตุการณ์ไล่มุมมองไล่มิติแต่ว่าทุกความต่างเนี่ยก็อยากให้สะท้อนแล้วก็นำเสนอข้อเท็จจริงนะคะให้กับสาธารณชนได้รับรู้อย่างสร้างสรรค์และก็เป็นข้อเท็จจริงเป็นสื่อกลางนำเสนอได้ครอบคลุมในทุกมิติด้วยค่ะ นี่ก็ถือว่าเป็นการพัฒนาสื่อมวลชนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะ